เดี๋ยวผมแกะให้ดูของใหม่เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นถาดใส่น้ำนะครับ ท่านจะดึงออกมาได้นะครับ เดี๋ยวติดซีลพลาสติกนิดนึงครับ นี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เป็นเหมือนลิ้นชักนะครับมองจากข้างบนจะเป็นเหมือนลิ้นชักแบบนี้นะครับ ดึงเข้าดึงออกได้นะครับ ก็ใส่น้ำประมาณ2 เซนติเมตรนะครับ ใส่ลงไปในนี้นะครับ แล้วก็ผลักเข้าไปคืน แบบนี้นะครับ ผลักเข้าไปคืนแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าไปมองที่ด้านหลังเตานะครับ ท่านจะเห็นเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ด้านหลังเขาจะเขียนไว้นะครับ ว่าต่อแก๊สเข้ามาที่จุดนี้นะครับ เวลาท่านต่อแก๊สนะครับ คือดึงจุกดำออกนะครับ ทิ้งไปนะครับ แล้วก็ต่อแก๊สเข้ามานะครับ มีข้อความเตือนไว้ด้วยนะครับ ว่าห้ามใช้หัวปรับแรงดันสูงนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้ใช้หัวปรับแรงดันต่ำเท่านั้นนะครับ แก๊สตัวนี้ใช้แรงดันต่ำเท่านั้นนะครับ มองด้านข้างนะครับ ท่านจะเห็นเป็นแบบนี้นะครับ จะมีที่ปิดเปิดเตาอยู่สองข้างนะครับ แบบนี้ซ้ายขวานะครับ อันนี้ยังไม่ได้แกะนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูเลยแล้วกันนะฮะ นี่นะครับ แกะออกมาเสร็จแล้วจะเป็นทรงนี้นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ ที่ยังไม่เคยใช้นะครับมาดูวิธีการนะครับ ท่านกดนะครับเวลาเปิดเตาท่านกดนิดนึงครับ กดนิดนึงนะครับกดนิดนึงประมาณสัก1 มิลนะครับกดลงไปแล้วท่านก็บิดแช่ไปซ้ายนะครับแบบนี้ มันจะดังแป๊กแบบนี้เลยนะครับ แนวนอนอันนี้คือไฟแรงสุดนะครับ เฉียงคือหรี่ไฟนะครับตรงคือปิดเตานะครับแบบนี้นะครับ มีแค่3อย่างแค่นี้เองนะครับดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่สามารถบิดไปเลยนะครับบิดไปเลยนี่หักนะครับหักหรือพังนะครับ แนะนำว่าท่านกดก่อนนะครับกด และบิดแช่นะครับแบบนี้แช่ไว้2 วินะครับ แล้วค่อยเอามือออกไปแบบนี้ไฟก็จะติดนะครับ นี่การเปิดเตานะครับ เวลาหรี่ไฟท่านก็บิดกลับคืนแบบนี้นะครับเฉียง นะครับเวลาปิดเตาท่านก็ทำอย่างนี้นะครับ ตรงขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่การปิดเตานะครับนี่การปิดเปิดใช้งาน แล้วก็ควบคุมไฟนะครับไม่ยากนะครับง่ายนิดเดียวนะครับ มาจากโรงงานจะเป็นทรงนี้นะครับเขาจะปิดไว้แบบนี้กันกระแทกไว้ นะครับ ก็เวลาใช้งานจริงก็ดึงออกมานะครับ โอเค นะครับ ส่วนตะแกรงนะครับเขาจะหงายมาแบบนี้นะครับ เวลาท่านใช้งานท่านก็ดึงออกมาแล้วคว่ำลงนะครับ จุดที่สำคัญคืออย่าลืมเติมน้ำลงไปข้างล่างนะครับเขาจะมีสติ๊กเกอร์แปะไว้นี่นะครับ นี่นะฮะ ขอให้ต้องเติมน้ำก่อนใช้งานนะครับอย่าลืมนะครับเติมน้ำลงไปในถาดก่อนนะครับ มีคำถามว่าเตาตัวนี้เนี่ย ต่อกับถังแก๊ส ขนาดไหนนะครับ ต่อได้ทุกขนาดเลยนะครับทุกขนาดเลยนะครับถังปิกนิกก็ต่อได้นะครับ แต่หัวปรับแรงดันต่ำที่ใช้ในการต่อไม่เหมือนกันนะครับ ต้องถามคนขายนะครับ ว่าของเราเนี่ยมีถังแก๊สปิกนิกเนี่ยต้องใช้หัวแบบไหนนะครับหรือมีถังแก๊ส15 กิโลเนี่ยใช้หัวแบบไหนนะครับอย่าลืมปรึกษาคนขายนะครับ โอเคเตาตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับใครนะครับเหมาะสำหรับผู้ประกอบการที่มีการปิ้งย่างปริมาณมากนะครับ ท่านที่ขายของเป็นประจำมีฐานลูกค้าแน่นนะครับมีลูกค้าประจำอยู่แล้วนะครับตัวนี้จะเหมาะ นะครับเพราะว่าค่อนข้างใหญ่ นะครับ ตะแกรงอย่างเดียวนะครับแบ่งเป็น2ตะแกรงนะครับ2ตะแกรงแล้วก็1ถาดนะครับ2ตะแกรงนะครับรวมกันนะครับ89คูณ24เซนติเมตรนะครับ89คือจากจุดนี้นะครับจากจุดนี้นะครับ ไปถึงจุดนี้นะครับ89นะครับ24คือจากจุดนี้นะครับจนถึงจุดนี้นะครับ24เซนนะครับ ท่านที่ปิ้งย่างปริมาณมากเนี่ยจะเหมาะมากเลยนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาดูโดยรอบนะครับทรงนี้เลยนะครับหน้าตาจะคล้ายๆกันนะครับเตายี่ห้อนี้นะครับนี่นะ พิมพ์เดียวกันเลยนะครับ ต่างกันที่ความยาวนะครับ นี่ครับต่างที่ความยาวนะครับ ตรงนั้นเนี่ยจะคล้ายๆกันเลยนะครับสำหรับท่านที่สนใจสั่งซื้อเตารุ่นนี้นะครับ รุ่น1 เมตรนะครับ ก็ติดต่อที่เบอร์นี้นะครับ 0992863083 นะครับ 0992863083 นะครับ อันนี้ไม่ได้ให้เลขนะครับ เป็นเบอร์โทรของที่ร้านนะครับ โทรหรือว่า add ไลน์ก็ได้นะครับ สั่งซื้อสอบถามขอข้อมูลนะครับ ที่เบอร์นี้เลยนะครับ เก็บเงินปลายทางก็มีนะครับ กรุงเทพปริมณฑล ส่งไวมากนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ บอกข่าวดีให้เพื่อนท่านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ